สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Royal Crown นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่มีอยู่ใน Steam แล้วก็ในโทรศัพท์ใช่ไหม เออ ก็เป็น Battle Royale แบบว่าเราเดินลงไปเก็บของนะครับ โดยที่ตัวเกมเนี่ยจะเหมือน MOBA Royal อ่ะ งงไหม Moba ผสม Battle Royale นั่นเอง ก็มันจะมีแชมเปี้ยนนะครับ ให้เลือกกันตามนี้เลย แต่ผมเพิ่งจะเล่นแล้วก็เออเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาพูดถึงนะฮะ ว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะครับ ตัวละครแต่ละตัวก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของ skill แล้วก็สถานะนะครับ เป็น support เป็น Attack Defender อะไรพวกนี้ นี่ก็เป็น mage นักเวทนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นใช้ skill เป็นส่วนใหญ่ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีเหมือนเกม MOBA แหละครับ ที่มีตำแหน่งต่างๆเป็นอันนี้ เอ่อ อะไร Assassin หรือเปล่า แล้วก็จะมีพวกสิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็น mod mod เสริมนะครับ เช่นพวก glider ก็คือเวลาเราโดดลงมานะครับ จะเป็นยังไง เกมนี้มีสัตว์สัตว์ขี่ด้วยนะครับ ก็คือจะสามารถเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับ ตอนที่เราลงไปแล้วนะฮะ นี่ ตอนเราลงมานะ จะมีแสงเป็นยังไงนะครับ ได้ด้วย แต่ต้องทำการ buy to unlock ได้ <laughs> ซื้อนะฮะ นี่ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร skin ของของกินที่เราทำนะฮะ เออเพราะว่ากล่องตายนะฮะ loot chest มีหวาดด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันหวาด สเปรย์นี่ก็ไม่เคยใช้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าใน gameplay จะเป็นยังไงนะฮะ เอาละครับเมื่อเราทำการเจอค้นหาห้องเจอนะฮะ เราก็จะได้เลือกตัวละครนะครับ เราสามารถเล่นเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เรามีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตัวเริ่มต้นเลย เป็น
Okay.
ชื่อของ Leo นะครับ เป็น warrior นั่นเองฮะไปไปเลย Leo นี่ครับเราก็จะนั่งเรือเหาะมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถโดดลงได้เลยนะครับเฮ้ยทำไม frame rate ตก frame rate ตกของเกมแบบนี้กันเหรอ ไม่นะ ไปกันเลยนะฮะ แล้วก็ลงไปที่เมืองนี้นะครับ ไม่รู้ชื่อเมืองด้วยสิ เฟย่าคาเดลนั่นเนี่ย ไปอุ้ยมีคนลงด้วยนะครับ เราจะลงบ้านใหญ่กับเขาเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ลงแล้วกันนะครับ เขาเข้าไปเอาของก่อน
Claim the royal
เราก็จะมาเอาของในบ้านนี้นะฮะ มา มาสิครับ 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 เออ เราคิวเขาได้นั่นเองนะฮะ เราก็ทำการฟาร์มของไปเรื่อยๆนั่นเอง มีขวดยาให้กินนะฮะ แล้วก็อันนี้ทำอาหารนะครับ ที่ได้บอกว่ามี skin ทำอาหารของเราอะไรอย่างนั้น อืม นี่ก็กดเก็บของไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฟาร์มไปเรื่อยๆ เออ ไม่มีของเราเราก็จะเก็บไม่ได้นะครับ อืม อันนี้ผมกำลังจะขึ้นขี่สัตว์ขี่นี่เป็นไง เออเคลื่อนที่ไวขึ้น ไปไหนดี ลงมานี่ดีกว่า เก็บของต่อ อันนี้น่าจะเป็นตี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนนะฮะ ซึ่ง อันนี้เราเล่นโซโล่กันมันเลยเท่ากันนะครับ สถานะเข้ากัน อืม นี่ก็บอกว่าคิวได้เท่าไหร่นั่นเอง มีการคราฟของด้วยนะครับ ลืมบอก นี่สามารถคราฟของมาใช้ได้นะครับ มีระเบิด แต่พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่า กดแต่ skill อะครับ แล้วก็ลืมหมดเลยว่ามีของอะไรบ้าง ตามนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวบ้านนี้เสร็จเราจะเข้าไปฟาร์มป่ากันนะครับ ในป่าพวกนี้นะครับ ก็มีให้ฟาร์มด้วยนะฮะ โอเค นี่ครับเป็นใบ skill นะครับ ที่เพิ่มทักษะต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป่าบนกันเถอะ ไปฟาร์มปลา นี่ครับสามารถเก็บของมาครับได้ แต่ผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ อันนี้เป็นเอ่อมอนระดับที่สองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่ามันคิวยากกว่าปกติเหมือนกัน
Okay.
The supply crate will be generated soon.
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่ดีกว่าเลยนะฮะ <laughs> แต่มันได้เวลครับ ได้เวล ก็เลยทำใจได้นะฮะ นี่ที่บอกทำอาหารเพื่อที่จะฟื้นฟูสิ่งต่างๆนะฮะ
Crate has been generated.
อืม โอเค เราฟื้นฟูแค่นี้พอแล้วเราก็อืม
Will be generated soon.
ไม่เอาครับ อืมน่าสนใจครับลองลองฟังดูเนี่ย เออของก็ไม่ได้ ดีเท่าไหร่
The red zone will be generated soon.
เสียเลือดมาหาการทำตรงนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวไปหาของครับมานาดีกว่าเนาะเดี๋ยวเสียมานาเยอะอุ้ยผมไม่เห็นได้หรอกไม่ต้อง ตีให้ตก
The magnetic field will be activated soon.
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรในแอปให้เราเก็บสีส้มเนี่ย เก็บไว้ตรงนี้ นี่ และตลอดจะไปทำเนี่ย
Magnetic field is now active.
ถ้าถามมาว่ามันเคลื่อนที่เร็วมากไหมมันก็ ไม่ได้เร็วมากขึ้นเท่า
The red zone will be generated soon.
ไหร่ นี่เปิดกล่องสี่วิไป ของม่วงเต็มอิ่มเอมเหลือเกินไป แล้วก็นี่นี่นี่อันนี้เป็นเก็บ ยานะครับ ไปครับยาได้ผมครับไปดู herb เห็นไหม สมุนไพร เอาไปครับเป็น herb นี่
The supply crate will be generated soon.
แต่เราต้องการ mana ครับตอนนี้
The red zone will be generated soon.
มี supply shipper ใหม่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเราไม่เจอคนเลยครับตั้งแต่ลงมา เจอคนเดียว
The supply crate has been generated.
นี่บอกใครอ่ะเฮ้ยมีคนอยู่อันนี้เหรอนี่สิครับเนี่ยครับเขาฟังหมดละ อันนี้มันมันมันตีง่ายอยู่ครับ ตรงนี้ เฮ้ยมีคนตีกันข้างหลังเหรอครับเนี่ยครับมีส่งสัญญาณ ในเมื่อเราเห็นแล้ว
The magnetic field will be activated soon.
เขาหนีครับท่าน
The magnetic field is now active.
โอเคเลย เก็บเยอะเหลือเกินดู <laughs> นี่เราก็กินได้ชิวๆนะครับยังไม่มีใครมาหาเราเราก็กินไปได้เรื่อยๆนะครับ มีคนมา มีคนมาเราไม่อยากยุ่งเท่าไหร่เขาเลือดเยอะกว่าเราแล้วนะเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเลือดมัน เอ่อได้ ได้เป็นขีดแบบขีดไปเลยฮะ
The magnetic field will be activated soon.
เราก็ยังไปหาเรื่องเขานะครับ
The magnetic field is now active.
เอ้ยโอ้โห
Champion of the battlefield.
แชมป์ได้ไงงง <laughs> เกือบตายอะเมื่อกี้ เขามี skill ที่เอ่อวางแล้วก็มีตัวช่วยยิงด้วยนะฮะ ซึ่งบอกบอกไปเลยเมื่อกี้ <laughs> ได้แชมป์นะครับสาม kill โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเรา เอาเป็นว่า อ่ะ gameplay ก็เป็นเท่านี้นะครับ นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ข้างล่างดีกว่านะ มีทั้ง Steam แล้วก็ในโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปในดู Appstore แล้วกันได้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อืมไว้เจอกันใน part หน้านะว่าจะเป็นเกมอะไรกันต่อไป สวัสดีครับ